วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า Agata นะครับ เป็น Watcher นะครับธาตุแสง เดินได้ สาม ช่องตัวนี้ก็จะเด่นด้าน Physical Attack นะครับ แล้วก็ Output เป็น Physical Damage ในส่วนของ trait นะครับ ก็จะมีช่องข้างบนนะ Agata เนี่ยจะไม่โดนเอฟเฟกต์นะครับของพื้นที่น้ำแข็งนะครับ ที่ปกติแล้วอ่ะเราจะถลายไปตามพื้น จนสุดจอแล้วก็ปกติจะโดนลด move ใช่ไหมครับ แต่ว่านางอาจจะเดินได้ไกลขึ้นด้วยบนพื้นที่ Frosty นะครับแต่ความสามารถ Passive แล้วก็ในส่วนของความสามารถเพิ่มเติมก็จะเป็นหลังจากสร้าง Physical Damage นะครับ นางจะแปะนะครับหนึ่ง stack ตัวที่เป็น wound นะ ตัวนี้ก็คือแผลฉีกผมขอเรียกว่าแผลฉีกขาดแล้วกันภาษาอังกฤษมันเรียกยากนิดนึง แผลฉีกขาดนะครับก็คือทั้งหมด สี่ stack แล้วก็เป็นเวลา สอง turn นะครับ ตัว stack แผลฉีกขาดเนี่ยก็คือจะเพิ่มนะครับ damage ประเภท non percentage นะครับเป็น piercing damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดการฟื้นฟูนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไอ้ตัว non percentage piercing damage เนี่ยก็หมายถึงการโจมตีนะครับที่เป็นเจาะเกราะ แต่ว่าไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เหมือนพวกการพวกปาขวด พวกปามีดอ่ะไอ้พวกนั้นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สามารถลดโดนลดทอนได้นะครับ เวลาเจอกับบอสอ่ะบอสมันจะลดทอนพวกเปอร์เซ็นต์ damage นะครับประเภท piercing ไปประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเฉพาะตัวของเจ้า Agata เลยนะครับอ่ะทีนี้ไอ้คำอธิบายตรงนี้จะเหมือนกันนะครับ ทุกระดับดาว ก็คือตั้งต้นจะเหมือนกันหมดแปด stack ให้แผลฉีกขาดได้สี่ stack นะครับ แล้วก็ต้านทานพื้นน้ำแข็งถัดมาก็สามารถจะเป็นตอนต้น battle นะครับ นางจะแปลงเป็นหมาป่านะครับ แล้วก็ร้องอาวูนั่นแหละเป็น Wolf Wolven นะครับ Awakening มีทั้งหมด สาม ระดับนะ ก็คือระดับ หนึ่ง จะเป็นการเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ก่อนการโจมตีเนี่ย ทุก stack ของแผลฉีกขาดนะครับ จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือสูงสุด สิบ สี่ อันเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่สามารถลบล้างได้ เราก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไอตัวเนี้ยใน หนึ่ง ดาวนะครับจะเป็นขั้น หนึ่ง แล้วก็ที่ สาม ดาวจะเป็นขั้น สอง ขั้น สอง จะเพิ่มเป็น Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมไหมเท่าเดิมเพิ่มแค่ Attack นะครับ Attack เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ๋อแล้วก็มีในส่วนของเพิ่ม Movement ด้วยนะครับ ของขั้นหนึ่งนี่ไม่มี Movement นะ ขั้น สอง จะมีเพิ่ม Movement แล้วก็ขั้นที่ สาม นะครับ Awakening ก็คือจะอยู่ที่ ห้า ดาว ห้า ดาวก็จะเป็นโจมตีเพิ่มไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ระยะเดินเพิ่ม สอง ช่อง กับสามารถ climb นะครับขึ้นที่สูง กระโดดขึ้นที่สูงได้กับจัมป์กระโดดข้ามพื้นที่ หนึ่ง ช่องได้ ก็คือในแนวราบแล้วก็ในแนวตั้งนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่ขั้นสามเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษก็คือ สามารถเป็น Armor Piercing นะครับโจมตีเจาะเกราะได้เลยนะครับ ทุกการโจมตีเนี่ยเมื่อศัตรูมีแผลฉีกขาด อันนี้เฉพาะเป้าหมายเดี่ยวนะ นั่นหมายความว่า Agata จะเป็นตัวที่ โอ พี มากๆนะครับเมื่ออยู่ระดับ ห้า ดาว เพราะว่าทุกการโจมตีที่เป็นเป้าเดี่ยวจะสามารถเจาะเกราะได้ทั้งหมด แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็คือจะเป็นการเพิ่ม เอช พี นะครับที่ หนึ่ง ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับตั้งแต่ สาม ดาวขึ้นไป แล้วก็ความสามารถอีกอย่างของเจ้าตัวแผลฉีกขาดนะครับ มันจะทำให้อากาธาโจมตีเป็น damage พิเศษนะครับ ตอนสิ้น action เนี่ย ก็คือเป็น piercing damage นะครับ ที่จะแรงตามค่า เอช พี ของเธอ โดย หนึ่ง ดาวนะครับจะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็พอ สอง ดาวกับ สาม ดาวจะเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ สี่ ดาวกับ ห้า ดาวจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ต่อหนึ่ง stack นะครับ แผลฉีกขาดหมายความว่าสูงสุด สี่ stack เนี่ยก็ต้องคูณ สี่ เข้าไปนะ ที่ ห้า ดาวหมายความว่านายโจมตีเป็น damage พิเศษนะครับ ทะลุทะลวงเนี่ยก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี ของตัวนางนะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันเป็นท่าที่แรงตามค่า เอช พี ของตัวเอง ไม่ได้แรงตามค่า เอช พี ศัตรูนะครับ เหมือนพวกท่าปาขวดแล้วก็ปามีดพิษนะ อีกทั้งไม่สามารถโดนลดทอนได้ด้วย skill ต้านทานนะครับ percentage ของบอสด้วย ก็คือมันจะแรงเป็นปกติได้เลย ขึ้นอยู่กับ เอช พี ของนาง โดย damage พิเศษนี้นะครับจะแสดงผลทั้งหมด สอง ครั้งต่อ หนึ่งราว อากาธาจึงเป็นตัวละครที่มี trait นะครับพิเศษมากๆ ก็คือตัวนี้เป็น damage พิเศษนี่แหละที่เป็น piercing แรงตามค่า เอช พี แล้วก็สูงสุดก็คือ สี่ ครั้งขึ้นอยู่กับ debuff นะครับ stack ให้ตัวที่เป็นแผลฉีกขาด skill rank หนึ่งจะขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายคุณจะไม่ได้ใช้ทั้งคู่นะ ขวาจะเป็น passive ที่เมื่อโจมตีนะครับ จะทำการ heal auto นะครับให้กับตัวที่เลือดน้อยที่สุดจะคล้ายๆกับ passive ของเจ้าไมท่า แล้วก็ทางซ้ายจะเป็น skill โจมตี สอง ครั้งนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง รอบคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็knock back ศัตรูสองช่องนะครับ ใช้สาม Energy มันดูเหมือนจะแรงนะครับ แต่ว่ามันจะมีท่าที่แรงกว่าอยู่ข้างบน จึงไม่ได้ใช้ ที่ rank สามไม่เอาฝั่งซ้ายก่อนนะครับ เป็น instant เป็น piercing damage ก็คือเป็นการกระโดดนะครับในระยะ สาม ช่องเนี่ย แล้วก็ทำ damage ให้กับศัตรูตลอดทั้งแนวนะครับ สาม ช่องที่เคลื่อนผ่าน สามสิบเปอร์เซ็นต์โดย damage นี้เป็น piercing โดยธรรมชาตินะครับ แล้วก็ลบล้างนะครับสอง buff แปะสอง stack ของแผลฉีกขาด แล้วก็จะสามารถนะครับ dodge ได้ หนึ่ง turn ต่อ single target นะครับ ตัวนี้cooldown สาม turn ไม่ใช้ Energy นะครับ เป็นท่าที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่ามัน combo กับ damage พิเศษนะครับใน trait ได้ด้วยก็คือใช้ท่านี้เสร็จแล้วอ่ะมันจะต่อด้วย trait นะครับที่เป็น Piercing Damage เอช พี ส่วน skill ทางขวานะครับเป็น skill หมู่สามคูณสามช่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ Physical แล้วก็แปะ Vulnerable นะครับทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น ก็ช่วย support ทีมได้แล้วก็ลด speed ศัตรูลง ร้อย ใช้ Energy สอง หน่วย ถือว่าเป็นท่าหมู่ที่ค่อนข้างดีนะครับ อีกทั้งถ้า combo กับตัว trait นะครับเมื่อมี stack แผลฉีกขาดนะครับตัวเนี้ยมันจะโจมตีซ้ำนะครับก็คือสามคูณสามช่องเช่นกัน ทุกตัวที่มี stack แผลฉีกขาดนะครับจึงเป็นการโจมตี สอง hit ที่ rank ห้านะครับผมจะอัพ reaction ฝั่งขวาเนื่องจากอย่างที่บอกว่านางอาจจะเป็นตัวที่ damage ตาม เอช พี เพราะฉะนั้น reaction ที่เพิ่มค่า Max เอช พี เนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็เพิ่มปริมาณการ heal ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นเมื่ออยู่ในสถานะ Healthy เลือดสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นางจะสามารถ dodge นะครับหลบการโจมตีระยะ หนึ่ง ช่องได้ แล้วก็ต่อ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วก็เมื่อ dodge ได้จะ strike back counter กลับไปได้ ตัวนี้ก็คือเหมือนจะดี แต่ว่าผมคิดว่าการ boost damage ให้กับตัว trait อะค่อนข้างสำคัญนะครับในการเพิ่ม เอช พี แต่ถ้าจะใช้เคาน์เตอร์ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ Rank เจ็ดฝั่งซ้ายนะครับเป็น passive ที่ดีมากๆ skill หนึ่งนะครับก็คือเมื่อเริ่มต้น turn เนี่ยถ้ามีศัตรูอยู่ในระยะระยะ หก ช่อง รอบตัวนางซึ่งมันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าฉากมันไม่ได้กว้างขนาดนั้น ก็จะได้นะครับ Test of Play ทำให้นางนะครับเพิ่มระยะการเคลื่อนที่อีก สอง ช่อง แล้วก็ Recovery นะครับในส่วนของ Energy Gauge อาจจะปกติหนึ่ง Energy ต่อหนึ่งราวนะครับกลายเป็น สอง Energy ต่อหนึ่งราวทำให้เป็นตัวที่ใช้ท่านะครับที่มี Energy สูงได้บ่อยมากๆท่านี้มีผล สอง turn แล้วก็ cooldown สอง turn หมายความว่าจริงๆแล้วก็คือมีผลตลอดเวลานั่นแหละ ส่วนทางขวานะครับเป็น instant ที่ heal ได้ แล้วก็มี buff นะครับเพิ่ม attack Regeneration heal ตอนสิ้น turn แล้วก็เพิ่มการปริมาณการ heal นะครับเป็นเวลา สาม turn ก็เหมือนจะดีแหละ แต่ว่าผมคิดว่าฝั่งซ้ายจะดีกว่า เพราะว่ามันจะมีสล็อตในการใช้ค่อนข้างจำกัดไง rank เก้าการโจมตีปกตินะครับ ฝั่งขวาจะเป็นการโจมตี สอง hit แล้วก็ปิดผนึก Active Skill นะครับต่อศัตรูที่บาดเจ็บนะเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn อันนี้จะดีกว่าฝั่งซ้ายที่เป็น สองฮิตเหมือนกัน แต่ว่าก็แค่ damage แรงกว่ากันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ การได้ความสามารถพิเศษอย่างปิดผนึก Active เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่า แล้วก็จะสังเกตว่าการโจมตีปกติของเจ้าอากาธานะครับเป็น สองฮิตหมายความว่าการโจมตีปกติเนี่ยจะแปะตัวที่เป็นแผลฉีกขาดได้ถึง สอง stack อยู่แล้ว นั่นหมายความว่าพอโจมตีปกตินะครับคุณจะได้ damage พิเศษจาก trait เช่นกัน ที่ rank สิบเอ็ดนะครับจะเป็นฝั่งขวาซึ่งเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวที่ดีมากๆ ก็คือโจมตีเป็น สี่ hit hit ละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยหกสิบ และจากการที่โจมตีถึง สี่ hit นะครับศัตรูก็จะมีแผลฉีกขาด สี่ stack ทำให้นะครับ trait ตอนสิ้น action ท่านี้นะครับเป็น damage ที่สูงที่สุดนั่นเอง นอกจากนั้นก็จะมีนะครับการ heal ให้กับตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี แล้วก็ถ้าเกิดในสภาพ healthy เนี่ยสูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นไปได้อยู่แล้วพอคุณดูดเลือดก็อยู่ในสภาพ healthy นะครับ จะทำการ heal ให้กับเพื่อนๆนะครับรอบตัวในระยะ สาม ช่องอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ของตัวเธอ ถึงแม้ใช้ถึง สาม Energy นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าประมาณ สอง turn ก็ใช้ได้แล้ว เพราะว่าคุณมีในส่วนของ Test of Play นะครับที่คุณจะ Re Energy นะครับ สอง Energy ทุกสิ้น turn แค่จะพูดได้ว่าคุณสามารถใช้ skill เนี้ยที่เป็น ultimate นะครับสลับกับการโจมตีปกติครั้งต่อครั้งได้เลยนะ turn หนึ่งใช้ท่านี้ อีก turn หนึ่งใช้ตีปกติ แล้วก็กลับมาใช้ท่านี้ต่อได้ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับเป็น skill ที่โจมตีแรงเหมือนกันนะคือ ร้อยแปดสิบ แต่ว่ามันเป็นฮิตเดียวทำให้ตัว damage จาก trait นะครับมันไม่สูงที่สุด ถึงแม้ท่านี้จะแรงนะครับ แล้วก็สามารถลบล้าง debuff ทั้งหมดกับล้าง buff ทั้งหมดของศัตรูได้ก็จริงนะ แต่ว่าใช้ สี่ Energy ผมคิดว่าท่าทางขวาเนี่ยใช้ได้ดีกว่า แล้วก็ในส่วนของ rank สามนะครับอันนี้ผมจะใช้คลาสทาเรียนะในการเปิดท่าโจมตีหมู่ให้ท่าหนึ่งด้วยก็คือ Queen Announcement เนี่ย ผมจะใช้แล้วแต่ด่านนะครับ ถ้าเกิดตีกับพวกบอสเป้าเดี่ยวก็จะใช้เป็นท่านี้นะในการสร้าง Ultimate Damage เป้าเดี่ยวสูงสุด แต่ถ้าเกิดเจอศัตรูเยอะๆก็จะใช้เป็น Queen Announcement แทน โดย Setting Skill นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัว Reaction นะครับเพิ่ม เอช พี ปริมาณการ heal การโจมตี สอง ครั้งนะครับปิดผนึก Active Passive Taste of Play นะครับเพื่อการ Regen Energy แล้วก็เพิ่มระยะเคลื่อนที่กับตัวนี้เป็นท่ามาตรฐานนะครับเป็น Instant นะครับ Piercing Damage คือเราไม่ได้หวังผลในเรื่องของ Damage จากตัว skill นะครับแต่เป็นหวังผลต่อเนื่องจากการที่มันแปะสอง stack นะครับของแผลฉีกขาด แล้วก็ทำให้ trait นะครับตอนสิ้นท่านี้ที่มี instant อ่ะเป็น damage เพิ่มเติม แล้วก็สามารถ dodge ได้หนึ่ง turn ด้วย ส่วน skill damage หลักก็อย่างที่บอกนะครับจะเป็น Fierce เนี่ยก็คือใช้กับบอสเป้าเดี่ยว ส่วน Queen Announcement นะครับก็ใช้กับด่านที่ศัตรูกีกี้เยอะๆนะ ทุก skill ที่ว่ามานะครับไม่ว่าจะเป็นท่า Fierce ท่า Queen Announcement นะครับ แล้วก็ท่า Instant อย่าง Silver Severing เนี่ย ทุกสิ้น action คุณจะได้ damage เพิ่มเติมนะครับจากตัว trait ด้วย อุปกรณ์นะครับอาวุธจะใช้เป็น Newborn Blade นะครับที่ได้ทั้ง เอช พี แล้วก็ P Attack เครื่องป้องกันจะเป็น Crystal Burst Armor นะครับเพิ่ม เอช พี ก็ทำให้ตัว trait แรงขึ้น แล้วก็มี Strike Back ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ Reaction เป็น Counter นะ อีกอันหนึ่งที่ใช้ได้จะเป็นปลอกแขนนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเวลายิง instant ที่เป็น Piercing Damage อะถ้าเกิดศัตรูมีแผลฉีกขาดนะครับก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมจาก trait ได้ด้วย แต่เดี๋ยวผมจะมี test ให้ดูนะครับว่าการเพิ่ม เอช พี ตรงๆ กับการได้ damage เสริมจาก trait ตัวเนี้ยอันไหนแรงกว่า แล้วก็แน่นอนนะครับไพ่ทาโร่ที่เหมาะกับนายที่สุดก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นของซีรีส์สองนะครับ The Fool ก็คือเพิ่ม เอช พี นะครับ ถ้าเกิด Special ช่องที่สี่ก็ได้ เอช พี สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ถ้าเกิด เอช พี ของอากาธานะครับสูงกว่าศัตรูก็คือเป็นพวกศัตรูกีกี้อ่ะจะเพิ่ม damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Resonance จะใช้เป็นซอสบวกครับนะครับ เพิ่ม damage กับดูดเลือดเพิ่มเติม แล้วก็เอาลองก็จะเป็น Max เอช พี นะครับ ทั้งหมดเลยรองลงมาก็จะเป็น P Attack จริงๆแล้ว skill เริ่มต้นของอากาธาที่เขาให้มานะครับ จะเป็นท่าพื้นน้ำแข็งตัวนี้ก็คือเป็น Piercing Damage สร้างเป็น ไอ เอ โอ อี นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ตาม เอช พี ของศัตรูนะ อันนี้ไม่ได้แรงตาม เอช พี ตัวเองนะครับ ระยะสามคูณสี่ช่อง แต่ว่าท่านี้จะไม่ติดตัวที่เป็น stack แผลฉีกขาดนะครับ ทำให้ประสิทธิภาพไม่ค่อยดี แล้วก็ตัว Warrior of Frost นะครับ ก็แค่ทำให้ลด damage ตัวนางลง แล้วก็เดินได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องบนพื้นที่น้ำแข็ง ทีนี้เดี๋ยวจะทดสอบนะครับ เริ่มจากท่าหมู่ก่อนนะ แล้วจะบอกว่าร่างต้นของอากาธานะครับ เท่มาก ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องให้นางเป็นหมาป่าแบบนี้ด้วยนะ แล้วหอนด้วยไง อ่าแล้วก็นี้นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากทดสอบท่า Instant ก่อนนะ Instant นะครับ เมื่อพุ่งไปปุ๊บพอแปะตัวที่เป็นบาดแผลฉีกขาดนะครับ นางจะโจมตี damage พิเศษต่อเนื่องนะครับ แบบนี้ ส่วนท่าหมู่นะครับ ถือว่าเป็น physical ก็คือจะแปะแผลฉีกขาดทุกตัว แล้วก็โจมตีซ้ำนะครับ แบบนี้ เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดสอง stack ประมาณพันหนึ่งใช่ไหมส่วนถ้าเกิดหนึ่ง stack ประมาณสี่ร้อย ต่อไปจะทดสอบเป็นท่า Fierce นะครับโจมตีเป้าเดี่ยวสี่ฮิตแล้วก็แปะสี่ stack ของแผลฉีกขาด อ่านี่นะครับ เริ่มต้นมาบอสจะไม่มีตัว stack แผลฉีกขาดนะครับ ถ้าเกิดเริ่มต้นด้วยท่านี้ก่อนนะ Severing ที่เป็น instant นะครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็โจมตีต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้บอสมี สอง แผลฉีกขาด แต่จริงๆแล้วอะต่อให้เปิดในท่านี้นะครับ ก็คือบอสจะมี stack เต็มทันทีนะครับ สี่ stack อ่าเมื่อกี้สอง stack ใช่ไหมพันหนึ่งนะ แล้วก็คราวนี้เปิดใช้ท่านี้นะครับ สี่ฮิต ประมาณฮิตละพันสองนะ แล้วก็ damage สุดท้ายนะครับจะเป็น สองพันห้าร้อย นะแรงมากๆ เพราะว่าเป็นเจาะเกราะด้วยงาน piercing damage แล้วก็ตอนนี้นะครับบอสมีสี่ stack นะครับของแผลฉีกขาดเนี่ย การโจมตีปกตินะครับ ก็สามารถทำให้เกิด damage พิเศษได้เช่นกัน ปึ๊บ สองพันห้าร้อย ทีนี้จะลองเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ จากตัวที่เป็นเกราะเลือดนะครับ ไปเป็นปลอกแขนแทนนะ อันนี้ก็คือ เอช พี จะหายไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะ การใช้งาน instant ของปลอกแขนนะครับ ให้เกิด damage นะครับ ก็คือเนี่ยถ้าเกิดคุณยิงก่อนที่บอสมันจะมี stack แผลฉีกขาดนะครับ มันจะไม่เกิด damage พิเศษ เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ต้องเปิด data ตัวนี้นะ เนี่ย Severing เพื่อแปะก่อน Silver Severing นะครับ พุ่งเข้าไปเพื่อให้เกิดแผลฉีกขาด ตอนนี้ศัตรูนะครับมีสอง stack แล้ว ก็ค่อยยิงตัวนี้ต่อนะครับ แต่มันจะเบาลง ปึ๊บ เดี๋ยวประมาณ เก้าร้อย นะ จาก หนึ่งพัน ทีนี้โควต้า สอง ครั้งนะครับ ของตัว trait จะถูกใช้งานจากทั้งของ Silver Severing แล้วก็ตัว Instant ไปแล้วนะครับ อันนี้ต้องย้อนกลับไปนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู damage กันนิดนึง ว่าของตัวที่เป็น Fierce นะครับ ที่ถอดเกราะเลือดออกไปนะครับ จะเบาลงประมาณไหน อันนี้เปิดด้วย Severing ก่อน เก้าร้อย แล้วก็สี่ stack จะเหลือ จาก สองพันห้าร้อย นะครับ เหลือ สองพันสามร้อย นะ ก็ลดลงนิดหน่อยประมาณ สองร้อย ไม่ได้เยอะมาก ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะใช้ปลอกแขนคุณต้องคำนวณโควต้าดีๆนะ เพราะว่าในหนึ่งราวเนี่ยมันใช้ได้แค่สองครั้ง ของตัว trait ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าอากาธาที่ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของ damage พิเศษจาก trait ที่ไป combo กับทุก skill ที่ทำให้เกิดแผลฉีกขาดได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ